สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเทียนมงคลจักรวาลนะคะ เป็นรายการดูดวง 12 ราศี วันนี้อาจารย์เจนมาทำนายดวงชะตาของเจ้าชะตาท่านผู้ที่เกิดในชาวราศีกรกฎดูดวงประจำเดือนกันยายน ปีพ.ศ. 2568 ก่อนเข้าไปฟังอย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe กดติดตามนะคะ ดวงชะตาของชาวราศีกรกฎในช่วงเดือนกันยายนเป็นอย่างไรกันบ้างนะ ในเรื่องการงานของในชาวราศีกรกฎ เอาล่ะในชาวราศีกรกฎเป็นดวงที่ ผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุน มีผู้ใหญ่นำทาง ตัวเองอะเสมือนหนึ่ง อยู่ในแบบ สภาพคือถ้าให้อาจารย์เปรียบเปรยนะคะ เหมือนอยู่ในสภาพแบบ โดนแขวนแบบว่าไม่รู้จะเอายังไงดี มีความรู้สึกว่ารอคอยอะไรอยู่ ทำการสิ่งใดก็ดูเหมือนจะไม่สำเร็จ แต่ก็ดูค้างอยู่ตรงนั้นนะคะ ไปต่อไม่ได้ตัดสินใจยังไงดี จะออกไม่ออก จะไปต่อไม่ไป แต่ดวงคุณเรียกว่ามี ครูบาอาจารย์นี่เขาเรียกคนมีของนะ ในชาวราศีกรกฎมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ถ้าเป็นสายมูสายศิษย์มีครูเขาจะเรียกว่ามีปู่ฤาษีมีปู่พญานาคมีองค์ครูอะนะที่เขาจะนำทาง นะแล้วก็เป็นดวงที่คุณจะได้เริ่มต้นทำการ ใหม่ๆทำงานใหม่ๆทำอะไรที่มีความท้าทาย แต่บุญเดชะบุญในความโชคดีของในชาวราศีกรกฎดวงคุณยังมีผู้หลักผู้ใหญ่รักและก็ให้ความไว้วางใจท่านเอง ท่านก็เหมือนในการรอคอยที่จะพิสูจน์ตนเองในสิ่งที่ทำอยู่นะคะแต่ก็ยังรออยู่เพราะฉะนั้นถ้าเป็นในเรื่องการค้า หรือทำงานสิ่งใดนะคะก็ดูจะเงียบเหงาดูเหมือนอยากออกแหละอยากออกจากที่ทำงานจะไปทำงานใหม่จะไปอยู่กับเจ้านายคนนี้ ก็ยังรู้สึกที่จะเก้ๆกังๆอยู่เนาะไปดีไม่ไปดี เหงาเหงาเซ็งเซ็งก็ในการตัดสินใจก็จะเป็นในลักษณะที่ อาจารย์จะบอกเลยว่าดวงในชาวราศีกรกฎเนี่ยเป็นดวงที่ต้องเชื่อในพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อาจารย์จะย้ำเสมอๆว่าทุกคนเนี่ยเกิดมามีองค์ คำว่ามีองค์คืออะไรบางคนก็คือ วิญญาณบรรพบุรุษที่ได้จากไปแล้วแต่เขายังปกปักรักษาลูกหลานอยู่บางคนมีองค์เทพบางคนมีเทวดาอยู่นะในบางคน เกิดมาดวงที่เขาเรียกว่าเป็นผู้นำมาตั้งแต่ หลายภพหลายชาติก็จะมาในรูปแบบเหมือนศาสดาเหมือนผู้นำทางจิตวิญญาณต่างๆเพราะฉะนั้น <coughs> หนึ่งในชาวราศีกรกฎก็คือ ประมาณนี้เพราะฉะนั้นถ้าคุณทำอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือคน หรือ ในการที่มีผู้ใหญ่นำทาง อันนี้จะส่งผลดี และดวงแบบนี้ถ้ามีครูบาอาจารย์ที่เราเคารพนับถือดูดวงเป็นระยะในการสอบถามจะดีเพราะประมาทไม่ได้มันเหมือนรอมันเป็นการรอคอยของ พลังงานที่มันซ่อนเร้นอยู่ในกายของเรา ตัวคุณเองจะบอกได้ว่าตอนนี้สิ่งที่เราทำอยู่มันเราจะรู้ตัวเราเลยว่ามันไปไม่รอดแต่เราก็กำลัง ยังไม่เชื่อที่ว่าสิ่งนั้นสิ่งใหม่จะนำพาชีวิตเราไปได้สุดก็ยังเสียดายตรงที่อยู่ บางคนเหมือนจะต้องปิดกิจการเพื่อไปเริ่มต้นใหม่ๆบางคนเหมือนจะต้องเลิกทำตรงนี้แล้วก็ไปเป็นลูกจ้างเขาก็ยังทีรับไม่ได้แต่อาจารย์ก็จะบอกเลยนะว่า ในความโชคร้ายมีความโชคดี ลูกศิษย์อาจารย์บางคนโทรมาให้คำปรึกษานะคะเขามาขอคำปรึกษาดูดวงเนี่ย ก็ เปิดร้านอาหารใหญ่โตนะที่ยุโรป ปรากฏว่าก็ไม่ประสบความสำเร็จแต่วันหนึ่ง ร้านนั้นก็ตัดสินใจเลิกกิจการขายของทุกอย่างรอเซ้ง แต่ตัวเองไป รับจ้างเอาความสามารถของเราเนี่ยในการที่เคยบริหารเคยทำไปรับจ้างเขากลับมีเงินเหลือ นี่ไง หรือในบางคน เกิดมาเพื่อสิ่งนี้ เขาก็จะทำได้อย่างดีแล้วก็มีความสุขเพราะฉะนั้นกรกฎจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็เป็นสัญลักษณ์ของกรกฎละในความซื่อสัตย์เพราะฉะนั้นในความซื่อสัตย์ก็มีดี ต่อให้เราจะแย่ขนาดไหนก็ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ผู้ใหญ่ยังรักและเมตตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังอยู่เคียงข้างคุณ ทีนี้ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยรอเลยค่ะรออย่างเดียวการเงินคุณค่อนข้างหนักหนามากนะ กลืนไม่เข้าคายไม่ออกทำการสิ่งใดก็ดูเหมือนดวงไม่เปิด นะคะเดือนนี้ก็ดูเหนื่อยๆหน่อยนะคะแต่เราก็แต่ถ้าเกี่ยวกับเรื่องการศึกษาการรอคอยเหมือนเรียนอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะในการสอบ ขึ้นชั้นเลือกสาขาหรือ <coughs> เพื่อจะสอบเข้าก็รอ นะคะรออย่างเมื่อคืนอาจารย์ก็ได้รับข่าวดี ถือว่าข่าวดีมากๆมีลูกศิษย์เข้ามาคนนี้คือมืดแปดด้านแล้วค่ะ ไม่มีต้นทุนอะไรมาเลยคือชีวิตคือล้มละลายมาเลยก็ ถ้าพูดหยาบๆคือคลานเข้ามาเลย อาจารย์ช่วยหนูด้วยอะไรเงี้ยอาจารย์ก็แบบเอาขอเอาลูกเขาก็มุ่งมั่นนะคะมุ่งมั่นในสิ่งที่เขาจะอ้อนวอนเขาเชื่อในพลังศรัทธาเราก็ยังมองว่าตัวเราเองอยู่อย่างนี้เรายังมองเลยว่าได้เหรอหนูจะพึ่งแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยคิดอย่างนี้จริงๆนะอาจารย์จะเป็นคนที่มองวิทยาศาสตร์กับ การกระทำเป็นสำคัญนะคะแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นตัวแปรว่าโอ้มันเป็นแบบนี้นะคะ เมื่อคือในการสอบเขาไปสอบบรรจุที่หนึ่งนะคะซึ่งคนแข่งขันก็เยอะ แล้วเขาก็อาจารย์ก็มองว่าไม่น่าจะได้นะคะตัวอาจารย์ในส่วนตัวไม่น่าจะได้เมื่อคืนส่งมาหนูได้อันดับหนึ่งโอ้โหแบบ อาจารย์แบบอึ้งเนี่ยแหละหนูในความภักดีหรือในความซื่อสัตย์กับพระเจ้าแล้วความเชื่อมั่นเนี่ยมันทำให้จิตใจเราแบบมีพลังมากนะคะเขาก็สำเร็จ <laughs> ได้ทำงาน ในชั่วโมงนี้คือถ้าได้งานแบบในหน่วยงานของรัฐเนี่ยก็ถือว่า ดีนะคะเพราะไม่ต้องดิ้นรนมากๆอะไรเงี้ยความเข้าใจของทุกๆคนนะคะเพราะฉะนั้นก็ เขาก็ มูสุดเลยแล้วเขาก็เชื่อมั่นของเขามากนะคะขณะอาจารย์ไม่อยู่สำนักเขาก็ยังเพียรมาอะไรอย่างเงี้ยคือสู้มาก นะคะก็เนี่ยแหละก็เป็นสิ่งหนึ่งที่อาจารย์จะบอกในชาวราศีกรกฎว่ามุ่งมั่นตั้งมั่น ถ้าคุณไม่ทิ้งเทวดาเทวดาไม่มีทางทิ้งคุณแน่นอนแต่ถ้าคุณได้ทิ้งนะและถ้าดวงแบบนี้นะอาจารย์ว่าไปไม่รอดแน่เลยเพราะมันก็ได้แต่รอไม่ขยับแต่ทีนี้ว่าดวงคุณเอาเถอะซีซั่นนี้ เดือนนี้ได้ตัดสินใจเริ่มต้นทำงานอะไรใหม่ๆแน่นอนหรือว่าได้ตัดสินใจเด็ดขาดละฉันจะต้องทำหน้าที่อะไรบางอย่างตามที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้าเป็นสายศิษย์มีครูบาอาจารย์เขาบอกว่า ทำหน้าที่ทางจิตวิญญาณหรือมันมีหลากหลายนะคะเพราะฉะนั้นใครที่ เกี่ยวกับเรื่องงานก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงตัดสินใจเริ่มต้นใหม่ๆอย่างแน่นอนนะคะสำหรับในชาวราศีกรกฎแต่เรื่องของการเงินเนี่ยก็อยู่ในช่วงสร้างเนื้อสร้างตัวเวลาวางแผนทำอะไรก็แล้วแต่ ต้องรัดกุมมากๆนะคะมีความประหยัดมีการ รอได้อดทนไปก่อนอย่างจะซื้อทรัพย์สินอะไรใหญ่ๆก็พักก่อนหรือถ้าคิดว่าตัวเราเองไม่ไหวในเรื่องของ จะได้ จะผ่อนอะไรใหญ่ๆอย่างเงี้ยก็อาจจะไปเริ่มที่จะไปจ่ายขั้นต่ำไป ประนอมรีบเหมือนวางแผน ก๊อกสองถ้าเกิดว่าเรื่องการเงินจะไม่รอดแต่เนี่ยเปิดไพ่กี่ครั้งนะคะก็เกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือนะคะโชคดีมาก ทีนี้ในเรื่องของความรักของในชาวราศีกรกฎนะคะในชาวราศีกรกฎดวงของคุณถ้ามีคู่ที่อายุมากกว่านะมีอายุมากกว่าก็จะเป็นในลักษณะที่ สอนสั่งอบรมบนเก่งอะไรอย่างเงี้ยก็จะเบื่อเบื่อหน่อยนะคะ แต่เราก็แล้วก็คำพูดก็จะเหมือนพูดกันแล้วไม่ค่อยเข้าหูกันนะ คนโสดก็จะออกแนวที่อยากจะโสดต่อไป คนมีคู่ก็ออกที่จะเบื่อ คู่เราพูดมากไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าจริงๆก็มีความเครียดค่อนข้างสูงเนาะ ส่วนคนที่เพิ่งเลิกกันก็กำลังมองว่าโสดสนิท คนที่ เพราะว่าในชาวราศีกรกฎเนี่ยชั่วโมงนี้ถ้าได้โสดนะโสดจริงๆโสดสนิทเลยนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะ ในเรื่องของสุขภาพของในชาวราศีกรกฎนะ ระมัดระวังเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะคะ เกี่ยวข้องกับเรื่องของอุบัติเหตุหรือ การเกี่ยวข้อง คนใกล้ตัวเกิดอุบัติเหตุนะคะ หรือในการที่ มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นระมัดระวังเรื่องการขับรถขับลาหรือเข้าไปเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่ตกอกตกใจ ไปเจออุบัติเหตุหรือไปเกี่ยวข้องพวกนี้ ยิ่งขับรถยิ่งระมัดระวังแล้วคุณก็ต้องระมัดระวังหนักมากขึ้นไปอีกนะ เอาล่ะสุดท้ายในชาว ราศีกรกฎนะคะ ในการที่คุณ ช่วงปลายเดือนจะมีการเฉลิมฉลอง แล้วก็มีในเรื่องของเกี่ยวข้องกับเรื่อง ในการเฉลิมฉลองในการได้รับความสุขในการได้เรียนรู้เพิ่มและเข้าใจชีวิตมากขึ้นเพราะฉะนั้นดวงชะตาของในชาวราศีกรกฎ เอาเถอะในร้ายมีดีในการตัดสินใจของคุณครั้งนี้จะนำพาไปสู่ ความสำเร็จและความสบายใจดีขึ้นนะคะไพ่ไม่ได้บอกว่าคุณเปลี่ยนงานออกงานแล้วดีแต่ไพ่พยายามบอกว่าคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วคุณจะไปถึงจุดที่สบายใจพอเราสบายใจเราสามารถสร้างสิ่งใดให้มันยิ่งใหญ่ได้เสมอเสมอเพราะฉะนั้นเอาใจช่วยในชาวราศีกรกฎนะคะไม่ว่า คุณจะ ต้องทำงานสาขาอะไรอาชีพอะไร ก็จะ ทุกงานมีเกียรติทุกงานมีรวยได้ทุกงานมีความสุขได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นถ้าชีวิตมาถึงจุดเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งก็ตั้งสติให้ดีนะคะตั้งสติให้ดีแล้วก็พยายามในเรื่องของการทริคนะ สวดมนต์ขาดไม่ได้เพราะว่าไพ่คุณเนี่ยรอบตัวมีพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีพลังงานของ ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาแล้วก็ใคร ทีนี้ถ้าท่านใดยังไม่ได้สั่งน้ำมันว่านพญาไก่แดง อย่าลืมสั่งที่ไลน์ช็อปนะเพราะว่าสำคัญกับในชาวราศีกรกฎจะได้ช่วยเสริมในเรื่องของเมตตามหานิยมดึงดูดสิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิตของท่านเองนะคะแล้วก็ ฝากดวงชะตาในการเปิดพลังแสงประทีปนะในช่วงวันที่ 4 กันยายน อาจารย์มีการจัดพิธี จตุรถีในการเฉลิมฉลองขอพรพระองค์ และตรงกับวันพฤหัสวันครู เพราะฉะนั้นในชาวราศีกรกฎก็สามารถฝากดวงชะตาจุดประทีป ผางประทีปในวันนั้นจะมีพระยันเทียนเปิดดวงเศรษฐี ให้องค์พระคเนศเปิดหนทางความสว่างในชีวิตของเราการเริ่มต้นใหม่ๆนะคะ ก็ทักดูที่ LINE Shop ได้เลยนะคะ แล้วก็แจ้ง อาจารย์ไว้นะคะ แอดมินจะ ดักตอบคุณเนาะ ก็ประมาณนี้ในชาวราศีกรกฎเรียกว่าดวงเทวดาอุ้มบุญจริงๆนะคะ สวัสดีค่ะ